ในหมู่บ้านห่างไกลจากตัวเมืองที่ถูกปกคลุมด้วยป่าและตำนานเก่าแก่ มีข่าวเล่าลือถึงอาจารย์สักลายลึกลับผู้หนึ่งที่ไม่ยอมเปิดเผยชื่อ ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหนหรือมีที่มาที่ไปอย่างไร บ้านของเขาถูกซ่อนอยู่ในร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ริมลำธารเก่า เชื่อกันว่าอาจารย์ผู้นี้สืบทอดวิชาไสยศาสตร์โบราณ และรอยสักที่เขาลงหมึกให้จะมีพลังเหนือธรรมชาติ ชายหนุ่มจากเมืองใหญ่ผู้ชื่นชอบในศิลปะการสักลายและตำนานลี้ลับ ตัดสินใจเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ หลังได้ยินเรื่องเล่าผ่านบอร์ดออนไลน์ใต้ดิน เขาตามหาอาจารย์ผู้นั้นด้วยความกระหายในการอยากท้าทายสิ่งเหนือธรรมชาติ จนในที่สุดก็ได้พบกับรอยสักที่ไม่ปรากฏในตำราเล่มใด ลวดลายพญานาคพันธนาการที่มีดวงตาดำสนิทฝังอยู่ตรงกลางแผ่นหลัง ว่ากันว่าลายสักนี้เป็นหนึ่งในวิชาตราประทับผนึกวิญญาณที่ถูกห้ามใช้มานานหลายศตวรรษ เนื่องจากผู้ใช้มักกลายเป็นประตูเปิดสู่โลกของสิ่งเร้นลับ ร่างกายจะกลายเป็นภาชนะรับพลังและจิตวิญญาณจะถูกกลืนกินโดยสิ่งที่ตนไม่เข้าใจ เมื่อการสักลายเสร็จสิ้น ชายหนุ่มรู้สึกถึงความร้อนวูบวาบที่ผิวหนัง ราวกับหมึกนั้นซึมเข้าไปในกระดูก เขากลับกรุงเทพด้วยความภูมิใจในลวดลายแปลกประหลาดที่ไม่มีใครเหมือน เขาไม่รู้เลยว่าตอนที่อาจารย์ลงหมึกเสร็จได้กล่าวบทสวดโบราณเบาๆเพื่อปิดตราประทับ แต่ชายหนุ่มคนนี้กลับเดินออกมาโดยที่พิธีกรรมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ คืนแรกผ่านไปโดยไม่มีสิ่งผิดปกติ แต่เมื่อเข้าสู่คืนที่สอง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในความเงียบ เงาดำเคลื่อนไหวผ่านกำแพงห้อง รอยสักเริ่มแสบร้อนและขยับเหมือนบางสิ่งกำลังดิ้นอยู่ใต้ผิวหนัง ชายหนุ่มลุกขึ้นมาดูในกระจก แล้วก็ต้องตกตะลึง เมื่อเห็นเงาของพญานาคบนแผ่นหลังของเขา ค่อยๆเลื้อยช้าๆ ไปยังบ่าซ้าย ดวงตาสีดำของมันกระพริบ รอยสักไม่ใช่เพียงภาพอีกต่อไป แต่มันกลับมีชีวิต ในวันถัดมา เขาเริ่มเห็นเงาดำลางๆตามเข้าไปทุกที่ เงานั้นจะปรากฏขึ้นข้างหลังกำแพง มุมห้อง และในกระจก เงานั้นมีรูปร่างคล้ายสัตว์ ไม่มีตา ไม่มีเสียง แต่เขารู้ว่ามันมองเห็นเขา และมันอยู่กับเขาตลอดเวลา เขาพยายามเอาผ้าพันหลัง พยายามล้างรอยสัก ถูด้วยแอลกอฮอล์และน้ำเกลือ แต่รอยสักนั้นยังคงอยู่ แม้แต่แสงแดดแรงก็ไม่อาจทำให้มันจางลง ในทางกลับกัน แสงแดดยิ่งทำให้รอยสักเปล่งประกายเหมือนโลหะที่ร้อนระอุ ในค่ำคืนที่สาม เขาฝันเห็นวิญญาณหลายร่างถูกพันธนาการไว้ใต้พื้นดิน รอยสักของเขาคือโซ่ตรวนสุดท้ายที่ปิดผนึกพวกมัน และด้วยการสักของเขา เขาได้ปลดล็อกบางสิ่งโดยไม่รู้ตัว สัปดาห์ต่อมา ความหลอนยิ่งทวีความรุนแรง ข้าวของในบ้านเริ่มเคลื่อนไหวเอง ไฟในห้องเปิดปิดตามใจ วิทยุดังขึ้นกลางดึกด้วยเสียงสวดบทแปลกประหลาด ภาพถ่ายบนผนังเริ่มปรากฏเงาสีดำแทรกอยู่ด้านหลังของเขา แม้แต่ในภาพที่เขาถ่ายเพียงคนเดียว ร่างกายของเขาเริ่มผอมแห้งลงทุกวัน แม้จะกินมากเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ความเย็นเกาะตามผิวหนัง แม้ในวันที่อากาศร้อนสุดๆ ดวงตาของเขาเริ่มมืดลง ราวกับแสงในตัวของเขากำลังถูกดูดออกไป แม้แต่คนรอบข้างก็เริ่มหลีกเลี่ยงเขา สัตว์เลี้ยงในบ้านไม่กล้าเข้าใกล้ แมวและหมาเห่าหอนใส่เขาทุกครั้งที่เขาผ่าน และเงาของเขาในกระจกเริ่มไม่ตรงกับการเคลื่อนไหวจริงๆ คืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมากลางดึกและพบว่า ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยควันดำ เงานั้นยืนอยู่ปลายเตียง จ้องมองเขาด้วยรอยยิ้มแสยะทั้งที่ไม่มีปาก รอยสักบนหลังของเขาสว่างวาบขึ้นชั่วขณะ ก่อนจะเลื้อยหายไปในเงานั้น เขาหายตัวไปในเช้าวันถัดมา เหลือเพียงคราบหมึกดำและรอยเท้าปริศนาในห้องนอนที่ล็อกจากด้านใน ไม่มีใครพบเขาอีกเลย หลายเดือนผ่านไป ห้องเช่าของเขาถูกปล่อยให้ว่างเปล่า แต่เจ้าของหอพักเล่าว่า ทุกคืนเดือนดับ จะมีเสียงกระซิบดังออกมาจากห้องนั้น พร้อมเงาดำบนกำแพงที่เคลื่อนไหวได้เอง กล้องวงจรปิดเคยจับภาพบางสิ่งเลื้อยอยู่บนฝ้าเพดาน แต่เมื่อตรวจสอบก็ไม่พบกับอะไร มีนักสะสมของลี้ลับพยายามขุดคุยเรื่องนี้ บางคนตามรอยอาจารย์ลึกลับคนนั้นไปถึงหมู่บ้าน แต่ไม่เคยพบตัวเขาอีกเลย บ้านหลังเก่าริมลำธารถูกพายุพัดพังเหลือแต่ตอไม้เน่า และแผ่นหินจารึกยันต์ที่ไม่มีใครแปลออก ว่ากันว่ารอยสักนั้นไม่ใช่เพียงแค่ภาพ แต่มันคือพันธสัญญาของจิตวิญญาณที่ไม่มีวันถูกลบเลือน มันคือตราผนึกโบราณ และผู้ที่กล้าขอรอยสักต้องห้าม อาจไม่ได้ขอแค่พลัง แต่อาจได้มอบสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตไปโดยไม่รู้ตัว ถนนสายเล็กสายหนึ่งตัดผ่านพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมือง เป็นเส้นทางที่คนใช้ขับรถเลี่ยงการจราจรในช่วงเย็น ระหว่างทางไม่มีบ้านเรือน มีเพียงทุ่งหญ้ารกร้าง ป่าละเมาะ และสันเขาที่ทอดยาวไปตามขอบถนน ถนนสายนี้แม้ดูปลอดโปร่ง แต่ในตอนกลางคืนกลับวังเวงและเปล่าเปลี่ยว จนไม่มีใครอยากขับผ่านเมื่อฝนตกหนัก ตำนานหนึ่งเล่าขานว่าทุกครั้งที่ฝนตกหนักในเวลากลางคืน จะมีผู้พบเห็นชายสวมเสื้อกันฝนสีเทาหรือสีเหลืองเดินอยู่ข้างทาง ชายคนนั้นยืนมองรถทุกคันที่ผ่านไป แล้วจะโบกมือเบาๆ ขอโดยสารไปด้วย ราวกับเป็นคนเดินทางที่หลงทางกลางพายุ คนขับรถบางคนเคยพยายามจอดรับ แต่เมื่อชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ เขากลับจางหายไปกับสายฝนทันที ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงฝีเท้า บางคนไม่ทันจอด เพราะรู้สึกขนลุกวาบทันทีที่เห็นใบหน้าซึ่งไม่ชัดเจนในหมวกคลุมหัว และที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ เมื่อรถเคลื่อนผ่านไป และคนขับมองกระจกหลัง พวกเขามักเห็นเงาของชายสวมเสื้อกันฝนยืนอยู่ที่เดิม หรือไม่ก็โผล่มาในเบาะหลังเพียงชั่วครู่ก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย มีข่าวลือว่าชายคนนี้คือเหยื่อของอุบัติเหตุเมื่อหลายสิบปีก่อน ชายหนุ่มผู้เดินกลางฝนเพื่อกลับบ้าน แต่กลับถูกรถชนเสียชีวิตในคืนที่ไม่มีใครเห็น เขาถูกทิ้งไว้ในพงหญ้าริมถนนหลายวันจนร่างเน่าเปื่อย ก่อนจะมีคนมาพบเข้าในที่สุด หลังจากวันนั้น เรื่องเล่าของชายในเสื้อกันฝนก็เริ่มต้นขึ้น ผู้คนเริ่มเห็นเงาเขาในสายฝน ตามมาด้วยเหตุการณ์แปลกๆ เช่นเครื่องยนต์ดับกลางทาง ไฟหน้ารถกระพริบหรือหรี่ลงโดยไม่มีสาเหตุ วิทยุมีเสียงคลื่นแทรกซ้อนแบบแปลกๆ และกลิ่นเปียกเน่าที่อบอวลในรถแม้จะปิดหน้าต่างสนิทแล้วก็ตาม หลายคนเล่าตรงกันว่าหากขับรถผ่านถนนสายนั้นตอนฝนตกหนัก อย่ามองกระจกหลังเด็ดขาด และอย่าจอดรถให้ใครขึ้นมา ไม่ว่าเขาจะโบกมือแรงแค่ไหน หรือจะยืนอยู่ใกล้รถแค่เพียงไม่กี่ก้าว คืนหนึ่ง ชายหนุ่มขับรถกลับบ้านผ่านเส้นทางสายนี้ ฝนตกหนักจึงแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้า ไฟหน้ารถหรี่ลงอย่างไม่มีสาเหตุ วิทยุในรถมีคลื่นเสียงซ่าเบาๆ เขาตั้งใจจะขับให้พ้นทางนี้ให้เร็วที่สุด แล้วเขาก็เห็นเงาคนโบกมืออยู่ริมถนน เป็นชายในเสื้อกันฝนสีเหลืองซีด ยืนหันหน้าเข้ามา สายฝนซัดผ่านใบหน้าและเสื้อผ้า แต่เขาไม่ขยับ เขาไม่หนี ไม่ก้มหน้า ไม่มีท่าทางหวาดกลัว หัวใจของชายคนขับเต้นแรง เขาผ่านชายคนนั้นไปอย่างรวดเร็วโดยไม่กล้าหยุดมอง และห้ามตัวเองไม่ให้มองกระจกหลัง แต่แล้วบางอย่างก็ผลักให้เขาเหลือบตามองไปในกระจก สิ่งที่เขาเห็นคือเบาะหลังของรถ และเงาของชายในเสื้อกันฝนที่นั่งอยู่เงียบๆ ซึ่งไม่ขยับไปไหนเลย เขารีบหักรถเข้าข้างทางทันที เปิดประตูวิ่งออกมายืนกลางฝน หน้าซีดเผือดและตัวสั่น เขาไม่กล้ากลับเข้าไปในรถอีก พยายามรวบรวมสติ แต่แล้วเมื่อมองเข้าไปในรถอีกครั้ง เบาะหลังกลับว่างเปล่า ไม่มีรอยน้ำ ไม่มีเสียง ไม่มีเงา เขาตัดสินใจโทรขอความช่วยเหลือ และเมื่อเพื่อนของเขามาถึง สิ่งแรกที่เพื่อนถามก็คือ ทำไมที่เบาะหลังถึงเปียกน้ำ ทั้งที่ประตูหน้าต่างปิดสนิททุกบาน หลังเหตุการณ์นั้น ชายหนุ่มไม่เคยใช้ถนนเส้นนั้นอีกเลย ผู้คนยังคงเล่าเรื่องชายในเสื้อกันฝนต่อไป ไม่เคยมีใครถ่ายภาพเขาได้ ไม่มีคลิป ไม่มีหลักฐาน มีเพียงคำบอกเล่าและร่องรอยเปียกน้ำที่ทิ้งไว้บนเบาะข้างหลัง ในปีต่อมา มีหญิงสาวนักข่าวท้องถิ่นผู้หลงใหลเรื่องลี้ลับ ตัดสินใจทำสารคดีเกี่ยวกับเรื่องเล่านี้ เธอขับรถมายังถนนเส้นนั้นในคืนฝนตกหนัก พร้อมกล้องวิดีโอและเครื่องบันทึกเสียง เธอจอดรถไว้กลางทาง เปิดกล้องถ่ายภาพบรรยากาศรอบด้าน ฝนตกปรอยๆ เม็ดฝนกระทบหลังคารถเป็นจังหวะ เธอรออยู่เกือบชั่วโมงโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งไฟรถกระพริบและเครื่องยนต์ดับลงอย่างไม่มีเหตุผล เธอพยายามสตาร์ทรถใหม่แต่ไม่สำเร็จ เสียงซ่าเบาๆดังขึ้นจากเครื่องบันทึกเสียง กล้องจับภาพอะไรบางอย่างได้ที่ริมถนน เงาหนึ่งเคลื่อนไหวท่ามกลางหมอกฝน กล้องบันทึกแสงจากเสื้อกันฝนสีซีดที่เดินตรงมาทางรถอย่างช้าๆ และวิดีโอก็หยุดลงเพียงแค่นั้น เช้าวันถัดมา ชาวบ้านพบรถของเธอจอดทิ้งไว้ริมถนน ประตูเปิด กล้องตกอยู่ที่เบาะหน้า ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีเสียง และไม่มีร่องรอยอะไรเกี่ยวกับเธอเลย มีเพียงภาพสุดท้ายจากกล้องวิดีโอ ที่ปรากฏใบหน้าเลือนลางของชายในเสื้อกันฝนจ้องตรงมาที่กล้อง และหยดน้ำที่ยังคงเกาะกระจกอยู่ ราวกับเพิ่งจะผ่านพายุมา ไม่มีใครพบร่างของเธออีกเลย ถนนเส้นนั้นถูกหลีกเลี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ ป้ายเตือนใหม่ถูกติดตั้ง แต่ไม่มีใครกล้ายืนยันได้ว่ามันจะช่วยอะไรได้หรือไม่ ชายในเสื้อกันฝนยังคงยืนอยู่ตรงนั้นทุกครั้งที่ฝนตก โบกมือช้าๆใต้สายฝน และรอให้ใครสักคนจอดรถรับเขาไปด้วย ค่ำคืนวันหนึ่งในช่วงปลายฤดูฝน ชายคนหนึ่งกำลังเดินกลับบ้านตามถนนเส้นเก่าที่ตัดผ่านเขตชานเมือง แสงไฟถนนกระพริบสลัวเป็นระยะ ต้นหญ้าข้างทางเปียกชื้น กลิ่นดินชื้นลอยฟุ้งในอากาศ เส้นทางนั้นเงียบราวกับไม่มีผู้คนใช้สัญจรอีกแล้ว เขาเดินผ่านป้ายรถเมล์เก่า บนหลังคามีคราบตะไคร่เกาะแน่น ตัวอักษรชื่อป้ายซีดจางจนแทบมองไม่เห็น ม้านั่งเหล็กเป็นสนิมและพื้นปูนแตกร้าว แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ บนม้านั่งนั้นกลับมีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียว เธอใส่เสื้อสีซีด ผมยาวปิดบังใบหน้า นั่งนิ่งเหมือนไม่รับรู้สิ่งรอบตัว ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว ชายหนุ่มรู้สึกขนลุกวาบทันทีที่เห็นเธอ แต่ด้วยความสงสัย เขาจึงหยุดเดินและพยายามมองให้ชัดเจนขึ้น เขาเพ่งมองหญิงสาวอยู่ครู่ใหญ่ เสียงลมพัดเอื่อยเฉื่อยและเสียงแมลงกลางคืนยังคงดังข้างหูตลอดเวลา แต่เธอไม่ขยับแม้แต่น้อย ไม่มีแม้แต่การหายใจ ในขณะที่เขายืนอยู่นั้น เสียงรถเมล์เก่าคันหนึ่งก็ดังขึ้นจากบนถนน เสียงเครื่องยนต์เก่าๆ ล้อเหล็กเสียดสีเบรก ส่งเสียงคลืดคราด ขณะที่รถแล่นเข้ามาช้าๆ โดยไม่มีผู้โดยสาร ไม่มีพนักงานประจำรถ มีเพียงแสงสลัวจากในรถ ที่ทำให้เห็นแถวเบาะที่ว่างเปล่า รถจอดตรงหน้าป้าย หญิงสาวลุกขึ้นช้าๆ เดินขึ้นรถอย่างไร้ชีวิตชีวา ประตูปิดลงอย่างช้าๆ และทันทีที่มันปิด ร่างของหญิงสาวก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา ชายหนุ่มยืนแน่นิ่ง หัวใจเต้นแรง เขาจ้องไปที่รถเมล์แต่ไม่มีใครอยู่ภายในรถเลย รถแล่นออกไปอย่างเงียบๆ หลังจากคืนนั้น เขาพยายามเล่าเรื่องนี้ให้ใครต่อใครฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนบอกว่าป้ายรถเมล์แห่งนั้นถูกยกเลิกไปนานแล้ว หลังเกิดอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ถูกรถเมล์ชนและเสียชีวิตตรงหน้าป้าย ว่ากันว่าเธอไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว และยังคงนั่งรอรถเมล์คันเดิมเพื่อกลับบ้าน กระทั่งค่ำคืนหนึ่ง รถเมล์คันนั้นก็ปรากฏขึ้นเพื่อนำเธอไปยังที่ที่เธอตั้งใจจะไป หลายวันต่อมา ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างตามเขากลับมาด้วย ความรู้สึกหนาวเย็นแปลกๆ ภาพสะท้อนในกระจกที่แสดงเงาอีกเงาอยู่ข้างๆเขาเสมอ เสียงกุกกักเบาๆจากหน้าบ้าน และกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้แห้งทุกครั้งที่เขาเดินผ่านประตู เขาฝันถึงหญิงสาวในชุดเดิมที่ยืนอยู่หน้าบ้านเขา ฝันถึงเธอว่าเธอนั่งรออยู่ที่ม้านั่งหน้าป้ายรถเมล์เดิม ฝันถึงแสงไฟรถเมล์สลัวๆที่วิ่งเข้ามาอย่างช้าๆ เหมือนรอเขาขึ้นไป เขาพยายามลืม แต่ทุกครั้งที่ฝนตก กลิ่นดินชื้นและเสียงหยดน้ำจะพาเขานึกย้อนกลับไปที่คืนนั้นเสมอ เรื่องราวของป้ายรถเมล์เริ่มถูกพูดถึงอีกครั้งในกลุ่มคนท้องถิ่น มีคนขี่จักรยานผ่านตอนกลางคืนแล้วหันไปเห็นใครบางคนนั่งอยู่ มีนักเรียนคนหนึ่งบอกว่าเคยเห็นเธอเดินข้ามถนน เมื่อมองตามเธอก็หายไป คนขับรถบรรทุกเล่าว่า ตอนตีสามเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งโบกรถเมล์ทั้งที่ไม่มีรถคันใดวิ่ง และถนนก็ว่างเปล่า บางคนเริ่มเอาดอกไม้หรือธูปมาปักไว้ที่ป้ายเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ความเชื่อกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าอยู่บริเวณนั้นตอนฝนตกอีกเลย คืนหนึ่งฝนตกหนัก ชายคนหนึ่งกลับบ้านดึกและตัดสินใจหลบฝนตรงป้ายรถเมล์ เขาเห็นม้านั่งว่างเปล่า แต่รู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างเขา เสียงลมหายใจเบาๆและความรู้สึกเย็นวาบแผ่ขึ้นมาจากพื้นปูน เขารีบลุกขึ้นเดินหนี และทันทีที่เขาหันกลับไป เขาเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้น มองมาที่เขาในความมืด ก่อนที่ไฟถนนจะดับวูบไปทั้งแนว ว่ากันว่าป้ายรถเมล์แห่งนี้ยังคงอยู่ และจะยังมีเงาของเธอปรากฏในค่ำคืนที่ฝนตกเสมอ บางคนเชื่อว่าเธอกำลังรอใครสักคน บางคนเชื่อว่าเธอไม่อยากอยู่คนเดียว และบางคนเชื่อว่าเธออาจกำลังรอรถเมล์คันสุดท้ายที่จะพาผู้โดยสารไปอย่างที่ที่ไม่มีวันกลับมาอีกเลย